บางคนอาจจะคิดเห็นว่าเอ้ยตอนนี้คนไปใช้รถไฟฟ้ากันเยอะมากๆแล้วจะเรียนช่างยนต์ไปซ่อมอะไรล่ะมีพี่ๆหลายคนที่เขาเชี่ยวชาญทางด้านนี้มีอาจารย์หลายท่านเขาบอกผมนะครับว่า สันดาปยังไม่ตาย มีผู้ปกครองและน้องๆหลายคนเนี่ยมาปรึกษาผมครับว่าเขายังจะเรียนช่างยนต์ได้หรือเปล่า เพราะว่าในระดับอาชีวะเนี่ยก็ต้องยอมรับนะครับว่าที่ผ่านมาเนี่ยแผนกช่างยนต์เนี่ยเป็นแผนกยอดฮิตแผนกหนึ่งเลยนะครับที่น้องๆที่เรียนอาชีวะเนี่ยชอบเรียนแม้กระทั่งในระดับอุดมศึกษาเองเนี่ยนะครับคณะวิศวกรรมยานยนต์เนี่ยก็เป็นอีกคณะหนึ่งที่ฮิตมากๆเหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยบางคนอาจจะคิดเห็นว่าเอ้ยตอนนี้คนไปใช้รถไฟฟ้ากันเยอะมากๆแล้วจะเรียนช่างยนต์ไปซ่อมอะไรล่ะจริงๆแล้วอย่างนี้นะครับผมนี่ก็จบอาชีวะมาช่างยนต์เนี่ยเราไม่ได้เรียนเฉพาะแค่เครื่องยนต์นะแต่จะมีเครื่องยนต์ช่วงล่างตัวถังงานสีระบบไฟฟ้าซึ่งทุกอย่างยังใช้ได้อยู่เพราะฉะนั้นเนี่ยต้องบอกเลยว่าเรายังสามารถเรียนช่างยนต์ได้ และไปถึงในระดับปริญญาตรีเราก็ยังสามารถเลือกเรียนวิศวะได้มีพี่ๆหลายคนที่เขาเชี่ยวชาญทางด้านนี้มีอาจารย์หลายท่านเขาบอกผมนะครับว่า สันดาปยังไม่ตาย พี่แนะนำอย่างนี้ครับถ้าน้องๆที่มีความสนใจที่มีความรักความชอบเกี่ยวกับยานยนต์และอยากจะเรียนช่างยนต์เนี่ยแหละพี่แนะนำอย่างนี้ครับให้น้องไปดูในรายละเอียดของแต่ละโรงเรียนแต่ละวิทยาลัยนะครับว่าในแผนกช่างยนต์ของเขาเนี่ยมีการเรียนการสอนทั้งในระบบสันดาปและในระบบ EV หรือเปล่าตอนนี้เนี่ยในหลายๆโรงเรียนในหลายๆวิทยาลัยนะครับเขาสอนครึ่งๆควบคู่กันไปเลยสอนทั้งเครื่องยนต์สันดาปสอนทั้งเครื่องยนต์ EV พี่ว่าอันเนี้ยจะตอบโจทย์ความต้องการของเรารวมไปถึงทั้งในระดับมหาวิทยาลัยด้วยนะครับส่วนใหญ่ในระดับปริญญาตรีเนี่ยเขาจะเลือกเรียนกันในวิศวกรรมเครื่องกลซึ่งต้องบอกว่าก็ครอบคลุมนะครับในเรื่องของยานยนต์เข้าไปด้วยอยู่แล้วตรงนี้เนี่ยครับเราลองไปดูว่าถ้าคณะนั้นเนี่ยเขามีการเรียนการสอนและเขามีหลักสูตรเกี่ยวกับทางด้าน EV ด้วยเขามีศูนย์ EV ที่ครบวงจรด้วยเนี่ยพี่ว่าแบบนี้แหละครับจะตอบโจทย์ความต้องการทั้งในปัจจุบัน จะตอบโจทย์ความต้องการทั้งในอนาคต เพราะถ้าเราได้ศึกษาทั้งในส่วนของสันดาปและศึกษาทั้งในส่วนของ EV เนี่ยเมื่อเราจบออกมาแล้วเนี่ยผมเชื่อว่าจะตอบโจทย์ความต้องการโลกปัจจุบันและโลกอนาคตอย่างแน่นอน เพราะเราจะทำได้ทั้งระบบสันดาปเราจะทำได้ทั้งระบบ EV และสำหรับพี่ๆนะครับที่จบช่างยนต์มาอยู่แล้วนะครับหรือสำหรับพี่ๆเนี่ยที่เป็นผู้ประกอบการอยู่แล้วเนี่ยเรื่องนี้เนี่ยท่าน upskill ได้นะครับ เดี๋ยวนี้เนี่ยมีหลายวิทยาลัยมีหลายหน่วยงานทั้งภาครัฐและภาคเอกชนเขาก็เปิด upskill ในเรื่องของ EV ให้เรานะครับเราสามารถไป upskill ได้เพื่อความตอบโจทย์ความต้องการในสังคมยุคปัจจุบันและอนาคตครับ สุดท้ายนะครับ ถ้าน้องๆอยากรู้ว่าถ้าเรียนช่างยนต์แล้วเนี่ยสามารถไปทำงานอะไรได้บ้าง ก็คอมเมนต์มาได้ข้างล่างนะครับ หรือพี่ๆคนไหนที่จบช่างยนต์มา แล้วอยากจะแนะนำน้องๆว่าถ้าจบช่างยนต์แล้วเนี่ยไปทำอะไรได้บ้าง ก็คอมเมนต์มาด้านล่างนี้ได้เลยครับ